สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ยังคงติวเนื้อหาฟิสิกส์ม.ต้นเพื่อที่จะสอบเข้าม.4 นะ เรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงอยู่นะ เรามาลุยต่อไปพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มที่ข้อ 12 โจทย์บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็วคงที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเจอสิ่งกีดขวางคนขับรถเบรกด้วยอัตรา 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เบรกด้วยอัตรา 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ถามว่านานเท่าใดรถยนต์จะหยุดการเคลื่อนที่ตั้งแต่เริ่มเหยียบเบรกอ่ะทีนี้เราต้องดูก่อนนะว่าโจทย์เขาให้ตัวแปรอะไรมาบ้างใช่ไหมลูก เด็กๆดูนะว่าเขาบอกว่ารถยนต์เนี่ยจะหยุดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นอันนี้แสดงว่าความเร็วปลายมันต้องเป็น0ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ย 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะต้องเป็นความเร็วต้นครูจะใช้ u เป็นความเร็วต้นนะคะ แล้วก็ v เป็นความเร็วปลายเนาะ หรือว่าใครจะใช้เป็น v 1 v 2อย่างนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นความเร็วต้น 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เบรกด้วยอัตรา 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เห็นหน่วยตรงนี้ก็น่าจะเดาออกแล้วนะ เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนี่ยมันเป็นหน่วยของความเร่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัว A แต่เบรกเนี่ยมันจะเรียกว่าความหน่วงเนาะ มันก็จะติดลบ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแบบนี้ โอเค โจทย์ให้หาอะไร หาเวลา หาเวลา ค่าเท่าไหร่ ทีนี้ ความเร็วต้นเนี่ย 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่าเห็นไหม ความเร่งเนี่ยหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที แล้วก็คำตอบเวลาเนี่ยหน่วยมันก็เป็นวินาที เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนหน่วยตรงนี้ เปลี่ยน u ตัวนี้ก่อนจาก 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีเด็กๆต้องคูณด้วย 5 ส่วน 18 เข้าไปนะ ซึ่งคูณเสร็จเรียบร้อยจะได้เป็น 20 เมตรต่อวินาที โอเค เราได้ความเร็วต้นเป็น 20 เมตรต่อวินาทีละ ทีนี้เราดูนะ เรามีความเร็วต้น ความเร็วปลาย มีความเร่ง หา เวลาได้แล้ว ถูกไหม เพราะว่าเราจะมีสูตรว่าความเร่งก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปหรือหาได้จากความเร็วปลาย v ลบความเร็วต้น u แล้วก็หารด้วยเวลานั่นเอง ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไปเลย a เนี่ยเป็นความหน่วงลบ5 v เนี่ยความเร็วปลาย u ความเร็วต้น เวลาโจทย์ให้หา โอ้ย อะไรนี่ อะไรนี่ เพราะฉะนั้น t ของเราก็จะได้เป็นลบ20ส่วนลบ5ก็คือจะได้เป็น 4 วินาทีนั่นเอง เสร็จแล้ว ไม่ยากนะข้อนี้ หวานหวานไปต่อ เจอแบบนี้ยิ้มเลยใช่ไหม ข้อ 13 เมื่อบันทึกตำแหน่งของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร่งคงที่ทุกๆ 1 วินาที ได้ผลดังภาพ โดยตำแหน่งสุดท้ายที่บันทึกไว้คือ 26 เซนติเมตร ตำแหน่งที่จะพบวัตถุในวินาทีถัดไปก็คือตำแหน่ง A เนี่ยจะอยู่ที่ใด ข้อนี้เนี่ยให้ทริควิธีการคิดง่ายๆ เขาบอกว่าด้วยอัตราเร่งคงที่แสดงว่าความเร่งมันจะสม่ำเสมอ เมื่อความเร่งสม่ำเสมอ ความเร็วเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอ เรามาดูตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้เป็นวัดระยะได้ 10 เซน ระยะที่ 2 เป็น 17 26 ถามว่าตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่บางคนนะ อาจจะเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหมอาจจะเห็น เอ๊ะมันมีอะไรที่มันคล้ายๆกัน จากตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้ ไปตำแหน่งที่ 2 ตรงนี้ เด็กๆเห็นไหมว่ามันมีระยะที่เปลี่ยนไปเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือ 17 ลบ 10 ก็จะเปลี่ยนไป 7 เซนติเมตร ถูกต้องไหม แล้วตำแหน่งที่ 2 ไปตำแหน่งที่ 3 ก็คือ 17 ถึง 26 เป็นเท่าไหร่ อีก 9 ใช่ไหม อีก 9และข้างล่างตำแหน่งที่ 4 มันน่าจะเป็นเท่าไหร่ ข้างบนเนี่ยมัน 7 แล้วก็เพิ่มมาห่างเป็น 9 ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นเพิ่มมาอีกเท่าไหร่เพิ่มมาอีกเท่าไหร่นะ ใช่ เพิ่มมาอีก 2 ใช่ไหมคะ อันนี้มันห่างเป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น 9 บวก 2 เราต้องห่างมา 11 เซน อันนี้แบบคิดแบบง่ายๆเลยนะ เพราะฉะนั้นระยะตรงนี้ก็จะได้เป็น 26 บวก 11 ก็จะได้เป็น37 เซน อ่ะ อุ้ย ตอบตรงนี้ ได้เป็น 37 เซนติเมตร จะเห็นว่าระยะที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันทีละ 2 เซน 2 เซนติเมตรไปเรื่อยๆ นั่นเองไหม รวดเร็วมากเนาะ ใช้ในกรณีที่แบบเราจับความสัมพันธ์แบบนี้ได้นะคะ ไม่ต้องใช้สูตรให้มันแบบอาจจะเสียเวลาเนาะ ตรงนี้ มา ข้อ 14 ศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุในแนวตรง โดยกำหนดให้ตำแหน่งเริ่มต้นของการเคลื่อนที่เป็นตำแหน่งอ้างอิง กราฟแสดงตำแหน่งของวัตถุณเวลาต่างๆเป็นดังนี้ ปึ๊บ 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 จากข้อมูลข้างต้นข้อความต่อไปนี้ กล่าวถูกต้องใช่หรือไม่ให้พิจารณาทีละข้อว่าข้อไหนถูกหรือไม่ถูก เคลื่อนที่มาตรงนี้ หยุด แล้วก็ลงมาตรงนี้ ข้อที่ 1 ตลอดการเคลื่อนที่ทั้งหมด วัตถุมีการกระจัดเท่ากับ 0 จริงไหมนะ ถ้าเราพิจารณาตามการเคลื่อนที่เนี่ย จากเริ่มต้นเนี่ย มันเคลื่อนที่มาได้ถึงตำแหน่ง ถ้าครูเขียนมันก็เหมือนกับว่า อันนี้คือ เริ่มต้น เดี๋ยว เริ่มต้น ไปปึ๊บ ถึงตรงนี้ เท่าไหร่เอ่ย ตำแหน่ง 2 เมตร เสร็จแล้วก็หยุดนิ่งใช่ไหม หยุดนิ่งแล้วก็จาก 2 เมตร แล้วก็กลับมาตรงนี้อีกทีนึงปึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวขออภัย แล้วก็วกกลับมา อะไรแบบนี้ อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเริ่มต้น แล้วก็กลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นการกระจัดก็จะเท่ากับ 0 ข้อที่ 1 ก็เลยถูกต้อง โอเคไหมมาดูข้อที่ 2 การเคลื่อนที่ในช่วงวินาทีที่ 0 ถึง 15 วินาทีที่ 0 ถึง 15 มีขนาดของความเร็วเฉลี่ยเป็น 0.1 เมตรต่อวินาที 0 ถึง 15 ความเร็วก็คือหาจากการกระจัดหารด้วยเวลานั่นเอง จาก 0 ถึง 15 อ๋อ มันเหมือนกับว่า อยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก เด็กๆดูนะ มา 2 หยุด แล้วก็ลงมาอีก จาก 2 ถึง 1.5 ก็คือลงมา 5 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับว่าเคลื่อนที่มาแบบนี้ เดี๋ยวนะ เคลื่อนที่มาแบบเหมือนมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลงมาตรงนี้ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูซิว่าการกระจัดมันจะเป็นเท่าไหร่ การกระจัดก็จะต้องเป็น เดี๋ยววาดรูปให้ใหม่ก็ได้ ก็คือมาทางนี้ปุ๊บ มาทางนี้ การกระจัดเราจะนับจากจุดเริ่มต้น ไปถึงตำแหน่งสุดท้าย ฉะนั้นการกระจัดที่เหลือก็คือตรงนี้ ซึ่งมันมาทั้งหมดตรงนี้ 2 เมตร ตรงนี้มา 5 เมตร ถูกไหม มันลงมา 5 เมตร เอ้ย ไม่ใช่ 0.5 ขออภัย 0.5 เมตร เพราะฉะนั้นการกระจัดก็คือ 2 ลบ 0.5 ก็จะเป็น 1.5 เมตร แล้วเราก็จะหาความเร็วก็คือเอาการกระจัดหารด้วยเวลาการกระจัดเป็น 1.5 ส่วนเวลาเป็น 15 วินาที เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีความเร็วเป็น 0.1 เมตรต่อวินาที ข้อนี้ก็ถูกต้อง ข้อที่ 3 ภายในช่วงวินาทีที่ 0 เดี๋ยวนะ วินาทีที่ 0 ถึง 10 วัตถุเคลื่อนที่อย่างนี้สิ วัตถุมีการเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยน้อยกว่าวินาทีที่ 10 ถึง 30 อ๋อ หาช่วงนี้ โอเค ครูให้ อันนี้เป็นช่วงที่ 1 อย่างนี้ก็ได้นะ ช่วงที่ 1 แล้วก็ช่วงที่ 2 ก็คือลงมาแบบนี้ นี่เป็นช่วงที่2นี่เป็นช่วงที่1หาอัตราเร็ว เฉลี่ย หาอัตราเร็วเฉลี่ยของช่วงที่1ก็ต้องหาจากระยะทางหารด้วยเวลาถูกไหม v เท่ากับ s ส่วน t ระยะทางได้เท่าไหร่เอ่ย มันเคลื่อนที่มาตรงนี้ได้2เมตร เสร็จแล้วอีกนิดนึงตรงเนี้ยมันอยู่ตำแหน่งเดิมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นระยะทางเนี่ย ก็ยังเป็น2เมตรอยู่ แต่เวลาเป็นเท่าไหร่ เวลาเป็น10ก็จะได้เป็น 0.2 เมตรต่อวินาที มาดูช่วงที่2 ช่วงที่2ระยะทางหารด้วยเวลา ระยะทางเป็นเท่าไหร่ จาก2ไล่ลงมาถึง0ระยะก็เป็น2เมตร ส่วนเวลาเป็นเท่าไหร่ จาก10ถึง30ก็คือเป็น20วินาที ก็จะเป็น1ส่วน10ก็จะเป็น 0.1 เมตรต่อวินาที เมตรต่อวินาที แสดงว่า ช่วงที่1เนี่ยมากกว่าใช่ไหม มากกว่าช่วงที่2ตรงนี้บอกว่าน้อยกว่า ไม่ใช่ต้องมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ โอเคนะ อ่ะ ไปต่อ ข้อ15จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ A ระยะทางวัดจากจุดเริ่มเคลื่อนที่ตามแนวการเคลื่อนที่ถึงจุดสุดท้ายของการเคลื่อนที่ แต่การกระจัดวัดจากจุดเริ่มต้นตรงไปยังจุดสุดท้ายของการเคลื่อนที่ทำให้การกระจัดมีขนาดน้อยกว่าระยะทางเสมอ ข้อนี้ถูกต้องไหม ถ้าสมมติว่าวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ระยะทาง S เนี่ยมันจะเท่ากับการกระจัด ถูกไหมคะ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนทิศทางไปไหน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามวัตถุมีการเคลื่อนที่แบบโค้งอย่างนี้ เส้นสีชมพู ตัวนี้ก็คือ ระยะทางถูกไหม แต่ว่าการกระจัดก็คือเส้นตรงที่ลากจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เขาบอกว่าการกระจัดเนี่ยมีค่าน้อยกว่าเสมอเนี่ยไม่จริงมันอาจจะเท่ากันก็ได้เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ A เนี่ยไม่ถูกนะ ไม่ถูกละ ข้อ B จากการศึกษาเรื่องการเคลื่อนที่แบบต่างๆพบว่าการเคลื่อนที่แนวดิ่งอิสระ กับแนวโค้งโปรเจกไทล์มีความเหมือนกันคือเคลื่อนที่ด้วยแรงดึงดูดของโลกภายใต้ความเร่งโน้มถ่วง G แม้ในจุดสูงสุดของการเคลื่อนที่ก็ตาม ข้อนี้ถูกต้องเลย ถ้าการเคลื่อนที่แบบแนวดิ่งอิสระ วัตถุจะตกลงมาด้วยความเร่ง G ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแรง ดึงดูดของโลกกระทำ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหนักของวัตถุ แต่ถ้าการเคลื่อนที่แบบแนวโค้งโปรเจกไทล์ สมมติว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้ วัตถุเคลื่อนที่โค้งลักษณะแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่จุดสูงสุดเนี่ย ความเร็วในแนวดิ่งเนี่ยมีค่าเป็น0ตรงนี้วัตถุก็จะมีแรงดึงดูดของโลกกระทำอยู่ดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะ ข้อนี้ถูกต้อง ข้อ C ถ้าวัตถุถูกกระทำด้วย3แรงพร้อมๆกัน แรงละ30นิวตัน แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุมีค่าตั้งแต่0ถึง90นิวตัน ได้ไหม ได้ แรงลัพธ์ที่กระทำอาจจะเป็น0ก็ได้ ถูกไหมคะ ในกรณีที่สมมติว่า3แรงเนี่ย อาจจะหักล้างกันพอดีแบบทำมุม อย่างละ120 องศา มันจะ แรงลัพธ์มันจะหักล้างกันหมด เนี่ยมุมถ้ามันเป็น120เนี่ยมันจะเท่าๆกันหมดใช่ไหม มันจะหักล้างกันหมดเลย อันนี้แรงลัพธ์ก็จะเป็น0ได้ หรือในกรณีที่แรงลัพธ์ทั้งหมด มีทิศทางเดียวกันก็ได้เช่นกัน อาจจะเป็นในกรณีที่แรงไปในทิศทางเดียวกันก็ได้ เพราะเขาไม่ได้บอกทิศนี้ว่าไปทางไหน ถ้าไปในทิศเดียวกันแบบนี้ แรงลัพธ์ก็คือต้องเอามา บวกกัน ก็จะเป็น90นิวตัน เพราะฉะนั้นข้อ C ก็ถูก ถามว่าข้อใดสรุปได้ถูกต้อง ข้อใดสรุปได้ถูกต้อง ข้อที่ถูกก็คือมีข้อ B กับข้อ C ก็จะมีข้อความที่ถูกอยู่2ข้อนั่นเอง โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อสุดท้ายของการเคลื่อนที่แนวตรงแล้วนะ เดี๋ยวใน คลิปต่อไปเราก็จะไปดูกันเรื่องอื่นนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ